สวัสดีครับ ช่างรินครับผม เดี๋ยวพามาชมกันครับ วันนี้มีมาให้ชม 3 คันครับ ก็เดี๋ยวไล่ตั้งแต่คันสีเขียวไปเลยครับ 16 แรงครับ แล้วก็คันสีน้ำเงิน 14 แรงครับ คันสีแดงหลังสุด 14 แรงเหมือนกันครับ 3 คันนี้ออโต้ทั้งหมดนะครับ ครับ คันนี้เป็น orec นะครับ RM88 ครับ เป็นเครื่องคาวา 10 16 แรงนะครับ 2 สูบ คันนี้เป็นเกียร์น้ำมันนะครับ คันนี้ขายสภาพเดิมนะครับ สีเดิม เดิมสนิทเลยนะครับ ทั้งคันไม่ได้ผ่านการทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ นี่ครับ เดิมๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ 150,000ครับ เครื่องคาวา 16 แรง นี่ครับ เดิมจริงครับ สีเดิมก็คืออย่างนี้นะครับ ไม่มีการแต้มสีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ คันนี้เปิดอยู่ที่ 150,000ครับผม ต่อไปครับ คันนี้kioritz ตัวนี้เป็นเครื่องคาวาครับ 14 แรง คันนี้มีเก็บสีมาบางส่วนนะครับ บางส่วนยังไม่ได้เก็บ ยางหน้าหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ คันนี้อยู่ที่ 85,000ครับ เป็นเกียร์น้ำมันเหมือนกันครับ RM86 ครับ คันนี้คาวาสูบเดียว มีไฟหน้าทั้ง 3 คันเลยนะครับ ต่อไปครับ คันนี้เป็น orec ครับ RM90 เกียร์น้ำมันเหมือนกันครับ มี diff lock ด้วย มี diff lock ทุกคันนะครับ ที่ให้ดูวันนี้ นี่ครับ คันนี้เก็บสีให้ทั้งคันครับ 100%ครับ 85,000 บาท อ๋อ ลืมครับ คันนี้ เดี๋ยวผมมาดูคันนี้ก่อน คันนี้ตัวปรับเป็นระบบโช้คแล้วนะครับ ความละเอียดก็เป็นหลักมิลลิเมตรนะครับ เริ่มตั้งแต่เนี่ยครับ 10 มิลจนถึง 70 มิลครับ 1 เซนหรือ 7 เซนนั่นเองครับ วิธีใช้งานก็คือกดตรงนี้ครับ แล้วก็กดลงนะครับ ปรับสูงต่ำได้ตามใจเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ สนใจคันไหนก็บอกได้ครับผม ย้ำราคาอีกทีครับ 85,000ครับ คันนี้แถมไฟให้ครับ ไฟหน้าครับ เปิดปิดเป็นหลอดไฟ LED ครับ 85,000เกียร์ออโต้ 85,000เกียร์ออโต้ 150,000นี่ครับ เกียร์ออโต้เหมือนกัน สวยจริงครับคันนี้ สีเดิมเลยครับ โอเคครับ สนใจคันไหนก็ทักมาได้นะครับ หรือโทรมาเลยครับที่เบอร์ 0850906397 ครับ ช่างรินครับผม ผมอยู่ที่ตัวเมืองจันทบุรีนะครับ เข้ามาดูได้เลยครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ